รูปนามภายนอกก็คือว่า อารมณ์ความรู้สึก หรือรูปที่ปรากฏในใจเฮานั่น ที่เฮากระทบ ที่เฮาไปได้รับรู้มา ที่มันเกิดในใจ บ่ว่าสิเป็น ใจที่มันกระทบกันภายในใจนั่น แล้วอารมณ์ความรู้สึก ต่อรูปหรือเรื่องราวที่เฮากระทบมา นี่เป็นนามภายนอกเลย รูปภายนอกเป็นจั่งใดรูปภายนอกก็คือที่มันปรากฏในใจเฮา ที่ปรากฏในใจเฮา อย่างเช่นว่าเฮาไปกระทบ คำเว้าของคนคนหนึ่งมา แล้วบัดนี้มันเกิดอารมณ์ความรู้สึก หรือว่ามันบ่เกิดตอนที่เฮากระทบก็ได้ มันบ่เกิดตอนเฮากระทบ แต่ว่ามันมีอยู่แต่ว่ามันบ่เกิดตอนนั้น ที่นี่มันค่อยหลังมาประมาณ3ชั่วโมงหรือว่า5ชั่วโมง7ชั่วโมงหรือว่ามื้อรุ่นมา มันมีแนวเกิดบาดนี้ อารมณ์ความหงุดหงิดอารมณ์ความบ่พอใจอารมณ์ อิหยังเกิดน่ะ อันนี้อารมณ์เกิด ที่นี่ ถ้าอารมณ์มันเกิดอิสระมันถูกระลึกไว้ด้วยมีผู้รู้มีสติอยู่น่ะอารมณ์ความรู้สึกนั่นล่ะมันเป็นนามภายนอก แล้วที่นี่รูปบัดนี้ รูปนี้ยังบ่ทันปรากฏ ยังบ่ทันได้เปิดเผยออกมา แต่ว่าเมื่อผู้ปฏิบัติมีความฉลาด ก็ระลึกอารมณ์ซื่อๆระลึกไว้ พอมีความสงสัยบางเทื่อมันเคลื่อนไปเห็นรูปที่เฮาไปกระทบบุคคลไว้นะ อันนั้นแหละที่มันถูกกลืนไว้ตั้งแต่ตอนกระทบแต่ว่ามันบ่ว่างออกมาตอนนั้น ที่นี่เมื่อมันว่างออกมามันว่างมาจากความสงสัยที่ไปเห็น จากความสงสัยแล้วก็ไปเห็นโอ้รูปบุคคล คำเว้าผู้นี้ตัวนี่มันเฮ็ดให้ มาเกิดอารมณ์ตอนนี้แต่ว่าเกิดตอนใหม่มันไปเกิดกับคนอื่นบาดนี้ แต่ว่าด้วยการเจริญผู้รู้ ก็เลยบ่ปักใจเชื่อมันก็เลยไหลไปหาต้นทางมันน่ะนะต้นขัวมันที่กระทบมาใหม่ๆ เห็นบ่ตัวนั้นล่ะมันคือรูป แล้วอารมณ์ความรู้สึก ก็คือนามที่มันเป็นอยู่ภายนอก คันมันถูกระลึกมันตั้งระลึกขึ้นได้ มันก็กลายเป็น สติปัฏฐานติล่ะบัดนั่นล่ะคือเจริญสติปัฏฐาน คือเจริญภาวนาซั่นน่ะนี่คือรูป นามภายนอก ที่นี่รูปนามภายในเป็นจั่งใดบัด รูปนามภายในก็หมายถึงว่า เมื่อมันกระทบมันเกิดบัดนี้มันเกิดอารมณ์ขึ้นบัดนี้มันเห็นทั้งรูป เห็นทั้งนามภายนอกขึ้นมาแล้วที่เว้ามาว่างั้น มันก็ถูกระลึกขึ้น บัดนี้มันถูกระลึกขึ้นตั้งไว้ มันเป็นสติปัฏฐานสี่ มันเป็นสติปัฏฐาน เมื่อสติปัฏฐานตัวนี้เข้าไปฮู้อารมณ์ที่เกิดกับรูปบุคคลคนนั้น ฮู้ความรู้สึกที่เกิดกับบุคคลคนนั้น หรือว่ารูปนามภายนอกนั่น มันไปเห็นรูปนามภายนอกนี่ถูกระลึกตั้งขึ้นไว้ แล้วมันเคลื่อนเข้าไปเห็นในอดีต อดีตตั้งแต่เฮาบ่ทันเกิดมา อดีตตั้งแต่เฮาบ่ทันเกิดมา ไปเห็นรูปอีกผู้หนึ่งบัดนี้ แต่ว่ารูปผู้นี้บ่แม่นเฮาเด้ บ่แม่นเฮาปัจจุบันนี้ รูปอีกบุคคลหนึ่ง อีกบุคคลหนึ่งก็เป็นเฮาจั่งซี้ ที่คุยกันกับผู้ใดก็ได้ หรือว่าเหตุการณ์อันจั่งใดก็ได้จั่งซี้นะ แต่ว่ามันเป็นในอดีต ในอดีตชาติครั้งเมื่อก่อนที่เฮายังบ่ทันเกิด ตัวนั้นมันมีปัจจัยปรุงแต่งพร้อมสมบูรณ์แบบแล้ว หรือเพิ่นเอิ้นว่าปฏิจจสมุปบาทตัวนั้นล่ะ รูปตัวนั้นล่ะ รูปบุคคล รูปสัตว์ รูปหยังที่อยู่ในอดีตชาตินั่นล่ะ เรียกว่ารูป แล้วที่นี่นามคือหยัง คืออารมณ์ความรู้สึกที่อยู่ในเรื่องราวตัวนั้นล่ะ อารมณ์ความรู้สึกที่อยู่ในเรื่องราวตัวนั้น เป็นเฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ดดี เฮ็ดชั่ว เฮ็ดบาป เฮ็ดบุญหยังก็ตาม ที่เป็นเรื่องราวนั่นล่ะ เป็นอารมณ์ เป็นความคิด ตัวนั่นล่ะเป็นนาม แล้วนามมันก็แยกออกไปอีกว่า สังขาร เป็นเวทนา เป็นสัญญา เป็นไล่ไปนั่นนะ เป็นปฏิจจสมุปบาท ตัวนั่นล่ะคือนาม แล้วก็เป็นปฏิจจสมุปบาท นั่น ตัวนั้นคือปฏิจจสมุปบาทนำ นี่ล่ะถึงว่า รูปนามภายนอก แล้วก็รูปนามภายใน แล้วก็รูปนามภายในนั่นก็เป็นองค์ธรรม อันเป็นปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ นี่ล่ะก็ขออนุโมทนาธรรมกับผู้ฟัง ฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามอยู่ใต้ช่องนี้นำด้วยครับ เพื่อสิได้เผยแผ่ธรรมได้ขยายยิ่งๆขึ้นไป ขออนุโมทนาธรรมครับ